บอลลูกขาวเป็นไงตื่นเต้นไหมอีกไม่กี่นาทีแล้ว
ครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
เราจะ
ตื่นเต้นไหม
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 ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก
ใช่มือเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ๆอืม
นอนหลับไหมเมื่อคืนนอนหลับไหม
ฮะ เมื่อคืนเออนอนไม่ค่อยหลับ
ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะ ก็จะหลับแบบตีสองได้ผมอะ
ใช่
กังวลเหรอคะกังวลกับ
มันเหมือนมันมันซ้อมอยู่นิ่งไม่ได้เลยผมผมก็ซ้อมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยกลัวลืมกลัวลืมใช่ใช่
แล้ว
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนแบบ เราเราก็ซ้อมกันมาดีแล้วแหละแต่ว่า
อืม
พอใกล้ถึงวันจริงๆแล้วมันแบบ
อ่า
กลายเป็นเฮ้ย ตรงนี้ถูกก็ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ใช่
blocking อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็ย้ำคิดย้ำทำไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
จะได้ไม่ลืม
แล้วความพิเศษวันนี้อ่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้เราต้องยืนบนเวทีคู่เดียวนะ
อ่า
ใช่ครับ
ความพิเศษนะครับก็ นั่นแหละครับก็เป็นแฟนเป็น fan meet ครั้งแรกที่เราจัดกันที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เออเป็นครั้งแรกด้วยที่ฟอสกับบุ๊กได้ขึ้นเวทีแบบเวทีใหญ่
อืม อืม
ครั้งแรกด้วยกันนะครับผมสองคน
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกแล้วครับก็จัดที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผมเราก็มี เอ่อ prop นู่นนี่นั่นพร้อมกว่าเออเราไปจัดเมืองต่างๆเนี่ยใช่ครับ
อืม อืม
ใช่
มีส่วนร่วมอะไรยังไงกันบ้างแบบ
ก็มีเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับใช่
ใช่ครับก็ความพิเศษก็จะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าบุ๊กเนี่ยเขาแบบคิดโชว์เองเลยนะเขาแบบผมแอบดูมาแล้วผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นเขาในมุมนี้
ใช่ อืม
ซึ่งเดี๋ยวแฟนคลับทุกคนก็จะได้เห็นพี่ทุกคนจะได้เห็นครับส่วนของผมก็อ่ะนี่ผมเป็นไงของผมเป็นไง
ยอดเดี๋ยวรอดูเลยนะฮะของฟอนนี่แบบหล่อเท่สุดๆสุดครูมาก
อ่ะ อืม ครับผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับอย่างที่เราตั้งใจเกริ่นกันมาตั้งนานแล้วว่าเราจะดันแฮชแท็กของเราให้ขึ้นไปให้ได้
ฟอนบุ๊กเอวหวาน
ใช่ครับใช่
มันจะหวานแค่ไหน
มันจะหวาน
หวานหวานขาเลยไหม
ไอ้นะฮะ
ช่วย
หวานหวานถึงตัดขาเลยไหม
โอ้
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
ไม่เชื่อนิดนึงได้ไหมล่ะ
มดถามหา
นิดนึงได้ไหมล่ะไม่เชื่อ
ฮะ
ฮะ
นิดนึงได้นิดนึง
ไม่เขาไม่เชื่อครับเอาเพื่อนไปหน่อยไป
แล้วทำไมต้องเป็นผมอ่ะคุณเอาคุณเอาคุณคุณบ้างอ่ะ
โยน
เอาก็ผมตลอดไงก็เลยให้คุณบ้าง
อ่า
อ่าไหนไหนดูสิ
มันจะเป็นยังไง
เอา example
โอเค
เออ example เ
ว้
เอ้ยอ่ะข้าง
ออ
า
ล่างอาจจะไม่เห็น
เออ
รอดูบนเวทีดีกว่า
รอดูเวทีเออ
อ่าครับผม
แล้วมีอย่างอื่นที่เราช่วยเห็นเหมือนกันเพลงเพลงเองเราเราเลือกเองพูดเลย
ใช่ครับเราเราเลือกเพลงกันทุกเพลงเลยครับแล้วก็ในส่วนของเพลงคู่เราก็เออ
นี่เลย
เพลงนี้มันน่าจะแบบเหมาะกับพวกเราที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเพราะทุกเพลงที่เอามาก็มันทำให้เรา remind ถึงแบบสิ่งต่างที่เราแบบได้เดินทางมาอะไรเงี้ยใช่
แสดงว่าทำการบ้านการเลือกเพลงค่อนข้างหนักเลย
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่
จะร้องเหมือนคู่ว่าวานนะคู่ว่าวานคือเพลงไปเริ่มแล้วนะร้องแล้วนะ
เอ้าเหรอแสดงว่าหมายถึงร้องไห้นะฮะ
ใช่ร้อง
ร้องเพลงก็ต้องร้องสิเพื่อน
เออ
ครับ
ก็
จะมีไหมจะมีแบบ
ก็
feel
ก็ตาม feel แล้วกันไม่อยากไม่อยากไปบอกโอ๊ยร้องไห้ยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ feel แล้วกันครับแล้วแต่ ใจมันนำพาไปถ้าถ้ามันร้องก็ร้องแล้วกันนะแต่ถ้ามันไม่ร้องก็ตลกเลยแล้วกัน
เน้นเน้นทุก
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าครบรสใช่ไหมสำหรับพวกเรา
ครบรถครับใช่
มี spoil ของแต่ละคนไหมคะว่ามีขิงกันหน่อยได้ไหมว่าของใครจะแบบเป็น part ที่แบบเอาใจแฟนที่
โอ้อันนี้ขิงอันนี้ขิงแน่นอนครับ
เออนี่ขิงแน่นอนเดี๋ยวรอดูเลยมีโชว์หนึ่ง
อันนี้อันนี้ตั้งใจตั้งใจกูมาเพื่อเท่กว่ามึงเลย
ไม่ เออ
มันก็มา
เพื่อเออไม่ยอมไม่ยอม
กูไม่ยอมมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้มีแฮชแท็กอะไรนะเมื่อกี้
ไอ้นะครับ
ฟอร์ดบุ๊กเอวานครับ
พอเมื่อหวาน
พอเมื่อวานแล้วก็เมื่อกี้บอกอะไรนะมาเพื่อเท่ใช่ไหม
มาเพื่อเท่เลย
มาเพื่อเทครับ
อ๋อเดี๋ยวรอดูว่าจะ
มา
มีครับมีครับมีครับเดี๋ยว
สู้สู้ยังไงเออ
กะฆ่ากะ
ไปขิงเดี๋ยวไปขิงกันบนเวทีครับ
กะฆ่ากันเลยบนเวทีครับ
เป็น character ของเราสองคนอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ อ่าแล้วถ้าเกิดแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะ
ดีใจครับ
เราจะได้เห็นเอวหวานแบบผ่านโซเชียลไหม
โอ้ส
โอ้
โอ้ส
ว้าว
อ้าวอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งก็ต้องให้แฟนๆหน่อย
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
มันอาจจะมีคนตัดไปเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นหนึ่งจริงผมก็พร้อมนะครับพร้อมสนอง
เออแต่บุ๊กไปตอบรับนะ
พร้อมพร้อมพร้อมครับ
แล้วผมไม่ เออ
เออ
ที่อะไรอยากบอกแฟนๆไม่เห็นว่า part นี้ที่ใครไม่ได้มาวันนี้แล้วติดธุระก็มี
ใช่ครับใครที่ไม่สามารถแบบไม่สามารถมาได้ครับยังไงก็เรามีบัตร
ได้ครับ
live stream ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับใช่
อะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
อืม
อ่าก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มามาหาพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่คอย support support พวกเราเสมอนะครับผมก็ไปรอดูโชว์พวกเรากันนะครับเราตั้งใจมากๆครับ
ครับผมก็ฟอนก็เหมือนกันก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ครับก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราฟอนในวันนี้ครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ love ครับ
ถ้าคอนเสิร์ตไปแล้วดูที่เฟรม
โอ้โ
อ่า
นี่ล่ะ
ห
เดี๋ยวนะเธอ
มันวันนี้นี่ฮะวันนี้วันวันนี้วันอี
มันจะเล่าร้อนกว่าที่เราเห็นไหม
พีเจ็ด โอ้ผมว่า part หลังไปเนี่ยหลังจาก อี พี หกไปแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเจ้มจนแล้วมันก็จะเป็น
อืม
part อีก part หนึ่งที่มิวเนี่ยเขาได้เขาได้
เป็นมิวทูละเป็นมิวทู
เออ เออเป็นมิวทูเป็นมิวทู
มิวทูเป็น
ใช่ ยังไงครับโปรคุณเนี่ยมิวทูนี่ยังไง
ฮะ ฮะ มิวทูโปเกมอน อ่าเป็นมิวทูแล้วก็คืออ่าเป็นมิวที่แบบเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเจอความเจ็บช้ำมาแล้วอะครับใช่เขาก็ต้องเออ
อ่า เขามีแผลเขามีแผล
ไปดับ เออเขามีแผลใช่แล้วเขาก็ต้องแบบเหมือนพยายามอ่ะก็พยายามจะแก้แค้นแหละครับใช่พยายามจะแบบเออ
อืม
ต้องสั่งสอนแหละอืมใช่ก็ไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
อ่า แต่สนุกครับสนุกมากแล้วก็ตัวตัวท็อปนี่ถ้าใครที่ดูไปแล้วก็ท็อปมันก็โบ้แหละ part หลังก็จะเป็น part แบบว่ามิว
เออ
กลับมาเถอะ ฉันจะเป็นคนร้ายที่รักเธอนะเธอให้อภัยฉันได้ไหม
รายก็รัก
ไรก็
เออ
รายก็รัก
รักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ถ้ามันต้องเชื่อเฉือนกับคู่อื่นๆที่เราเคยแบบ เออ
อ่าใช่มัน
อ่าใช่ใช่ครับ
มันก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนที่สนุกเลยที่เราชอบนะครับแต่ว่าทุกคนก็รู้แหละแต่ทุกคนอ่ะอาจจะแบบว่าคาดหวังซึ่งผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับใช่
อืม
spoil ได้ไหมคะว่าคืนนี้เราจะได้ พบกับอะไร
โอ้โหพบแบบมิวแบบที่ไม่เคยเห็นครับ
อืม
พบท็อปแบบที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ สนุกแน่นอนครับใช่
แต่เอาจริงนะสำหรับบุ๊กอะบุ๊กรู้สึกว่า Only Friends อะ
ครับผม
เรื่องอะเพิ่งเริ่มขึ้นตอน อี พี ห้าสำหรับบุ๊กนะเออใช่เพราะว่าเหมือน
อืม
อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่ก็จะเป็นปูสำหรับสำหรับตัวมิวนะครับสำหรับตัวบุ๊กใช่
อืม ครับผม
อี พี ห้าเป็นต้นไปนี่คือจะแบบเป็นเรื่องที่แบบเข้มข้นแล้วครับ
ไม่ยอมละ
อืม
ใช่ก็อยาก
แต่บักบักท็อปมันมาใน อี พี หนึ่งนะฮะในเรื่องมัน
มีวางมวยไปด้วย
ไอ้นะฮะ
นะครับ
มีวางมวยไปด้วย
ฮะ
มีวางมวยที่มันปล่อยมา
อ๋อวางมวย
อ๋อ
เออ พอถอดแว่นปุ๊บก็มาเลย
อ๋อ
อืม
เออ ยากไหมยากไหมถ้าพูดถึงสถานะนี้มือไหมการการปล่อยเพื่อนลงน้ำเนี่ย
ยังไง อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคือลิง
ไม่ผมนึกอยู่ว่าเอ๊ะวางมวยอะไรอ๋อ
เออ วางมวยไงหน้าหลังว่ายน้ำไงลูก
อ่า
อ่าที่นีโอใช่ไหมฮะอ่าจริงๆ
อ่า
take อันนั้นน่ะถ่าย take เดียวเลยนะเพราะว่านีโอเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวไง
ครับ ครับผม
ใช่เราก็ถีบเต็มแรงเลยแต่นีโอบอกนีโอน่ารักมากนีโอบอกว่าพี่ นีโอมาอย่างงี้พี่บุ๊ก เอาครั้งเดียวให้ผ่านนะพี่ เอาแบบเน้นๆเลย
แล้วเรา
ถีบมาตรงท้องเลยท้องผมแข็งแรงอยู่แล้ว
อืม
เราก็ยัดก็อุ๊บพัง
โอเค เออเราไม่ดูไงเราไม่ดูโอเค
อ่าโอเคโอเค
เออแรงเลย
อ่านั่นนั่นแหละครับ
ครับ
เป็นไงเขา ถูกใจเขาไหม
ผมใจสมใจสม
ผมชอบมากเลยนีโอเนี่ย ไอ้บุ๊กกีบใช่ปะ
เออ
มันยกมือด้วยอ่า
slow slow
เออยกมือให้ด้วยอ่า
เรื่องที่สมจริงก็คือจริงๆเพลงนั้นคือเพลงเดียวตอนนี้ใช่ไหมคะ
เออ เออ ใช่
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปรู้กันนะว่าคู่เราจะจบเป็นแบบไหน
ใช่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่า ท็อปมิวจะเป็นยังไงต่อยังไงก็ฝากเชียร์ท็อปด้วยนะครับผมร้ายก็รักนะ
เห็นว่ามีแฟนมีต อีกใช่ไหม
ใช่ครับผม ที่ไหนนะบุ๊ก
ที่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเลย
ฮ่องกงครับผมครับผม
อ่า อ่า
อ่า
ยังไงต่อสิ
มีมีฮ่องกงนะครับผมก็เอ่อ
มีที่ไหนอีกเวียดเวียดอ่า
เวียดนามครับผมใช่
ที่หนูฟังเนี่ย
มีที่ไหนเนี่ย
มีที่ไหนอีก
มีไต้หวันด้วยนะครับเออ
อ่า
ครับก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับผมก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับก็ จี เอ็ม ที วี ครับ
สุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนคอนเสิร์ตของโค้ชไทยด้วยว่าส่งต่อวันศุกร์
อ่ะ
อ่ะ
ยังไงสิ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็เฟิร์สเข้าตังวันนี้เหมือนกันครับรอบหนึ่งทุ่ม
อืม อืม
แล้วก็มีปอนภูวินแล้วก็จุงดังด้วยจุงดังนี่มีความพิเศษด้วยนะก็คือ
ครับผม
ดู Final อี พี ด้วยกัน
อ่า
อ่าใช่ครับก็ใครยังไม่ซื้อบัตรนะครับก็สามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะครับผมแล้วว่าใครที่ซื้อดูสดไม่ได้ก็ดู live streaming ก็ได้นะครับ
อืม
สุดท้ายให้สามคำกับคอนเสิร์ตนี้เพราะเมื่อวานเขาก็ให้กันไปแล้วที่พวกเราบ้าง
สามคำเหรอ
สุดจะเท่
เออ
เดี๋ยวเจอผม
เอ
เอออ่ะ
เจออีกแล้วเจอทุกสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
คิดคำใหม่ไม่ออก
เออโอเค
อ่า
คอนเสิร์ตนิดนึงนะลูกนะ
อ่าขอบคุณครับ